สวัสดีครับทุกคนอรุณสวัสดิ์ เช้าวันพุธนะครับ วันนี้นกอ่อมปูนาครับ อ่อมปูนาใส่บะ ใส่มะละกอใส่ ผักกระเยง ใส่บาตรอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ บรรยากาศที่บุรีรัมย์ก็ยังหนาวอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเสร็จแล้วก็จะใส่ข้าวคั่วครับรอให้เดือดให้มะละกอสุกก็จะใส่ข้าวคั่วครับ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นุกทุกๆวันขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ